เอาเถอะนะลูก ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เอง ถ้าลูกคิดว่าอยากจะพยายามดู ก็ลองดูก็ได้ไม่เสียแรงนะ ลองทำตามหัวใจสักครั้งหนึ่งก็ไม่เห็นแปลก ถ้าเราทำแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ย เราก็แค่ถอยออกมานะ ไม่ต้องไปฝืนให้เรากดดัน ยังไงแม่ก็จะอยู่เคียงข้างลูกแบบนี้ไปเสมอนะอันนา ค่ะ ยังไงหนูจะลองดูสักครั้งหนึ่งนะคะ หนูจะพยายามอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่หนูจะขีดเส้นใต้ไว้ก่อนว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน แต่หนูจะไม่คิดอะไรเกินเลยแน่นอนค่ะ กับยังไงขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ ที่แนะนำหนูอ่ะ อ้าวอันนาแล้วก็คุณอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะ ดิฉันมาแบบนี้ถือว่าเป็นการรบกวนพวกคุณทั้งสองคนไหมคะ คือพอดี ฉันเนี่ยมีรับสั่งมาจากพระราชินีจ้ะไม่รบกวนเลยค่ะ พอดีพวกเราเนี่ยก็คุยกันเสร็จแล้วนะคะ ว่าแต่พี่คนใช้เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พอดีพี่น่ะมีรับสั่งมาจากพระราชินีให้มาตามหนูน่ะไปพบกับ พระราชาหนูนะจ๊ะพอดี พระราชาอยากจะพบเจอหนูนะจ๊ะ เอ๊ะพระราชาอยากจะทรงเจอแล้วเหรอคะ ก็ได้ค่ะ หนูไม่มีปัญหาเลยค่ะนี้สิถึงจะดีงั้นเดี๋ยวหนูเนี่ยตามพี่มาเลยนะจ๊ะ
มันต้องอย่าง
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาหนูเนี่ยไปเจอพระราชาและก็พระราชินีเอง รับรองว่าพระราชาจะต้องประทับใจในตัวของหนูแน่นอน
ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะเดินตามไปนะคะ
แปลกจัง ปกติพระราชินีเซเลนบีจะไม่ทรงเรียกเราแบบนี้นี่นา วันนี้มันผิดปกติมากๆเลยอะหรือว่าท่านราชาอยากจะเห็นหน้าค่าตาเราหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ว่า จับเรามั่นกับพระโอรสหรอกนะ
อ้าวมาสักทีนะ ในที่สุดข้าก็ได้เห็นชมหน้าของเด็กสาวคนนี้แล้ว ช่างน่ารักจิ้มลิ้มซะสิ้นดี
เห็นไหมล่ะพี่คะหม่อมฉันบอกแล้วว่าหญิงคนนี้ช่างน่ารักแล้วก็จิ้มลิ้มมากๆเลย
ข้าเชื่อที่เจ้าพูดมาแล้วนะ ว่าแต่เจ้าเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่นี่นานหรือยังล่ะจ๊ะ แหม่ช่างน่ารักดูดีกาลเทศะจริงๆเลยนะ
หนูเพิ่งมาพักได้ไม่นานหรอกเพคะ ลืมไป หนูก็ขอถวายบังคมด้วยนะเพคะ พระราชา แล้ววันนี้ที่พระราชาทรงเรียกผมฉันมา มีเรื่องอะไรเหรอเพคะ
ที่ข้าเรียกเจ้ามาในเพลานี้ก็เพราะว่าข้าอยากจะเห็นสีหน้าของเจ้า ส่วนเรื่องที่เจ้าอยากรู้เรียกถามราชินีเอาก็ได้นะ เดี๋ยวเธอเนี่ยจะเป็นคนบอกเจ้าเอง
ที่ฉันเรียกหนูมาเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกัน แต่ไม่รู้ว่าหนูจะตกลงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรื่องที่พระราชินีเนี่ยอยากจะทรงตรัสออกมา มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ก็ทรงตรัสมาเถอะค่ะดิฉันจะลองพิจารณาดูถ้าหนูพร้อมแล้ว ฉันก็จะพูดไปแล้วนะ อย่าหาว่าฉันอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ ก็คือที่ฉันเรียกมาเนี่ย ก็เพราะว่าอยากจะเลือกหนูนะเป็นคู่หมั้นแก่ ลูกชายของเรานะ
ใช่แล้วละก็เลยเรียกเจ้ามาดูโฉมหน้าสลวยข้าก็ไม่เคยเห็น แล้วก็มาพูดเรื่องนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเจ้าจะตกลงหรือเปล่ามันอาจจะทำให้ดูตกใจ แต่พวกเราตัดสินใจที่จะเลือกเจ้าอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเห็นเจ้ากับลูกชายของข้าเนี่ยสนิทสนมกันดี
ฮะคู่หมั้นเลยเหรอคะ คือเรื่องนั้นฉันเข้าใจหนูนะว่ามันทำให้ตกใจ แต่ลองพิจารณาดูก็ได้ ส่วนเรื่องที่หนูเป็นปีศาจเนี่ย เราก็ไม่ติดหรอกจ้ะ
ใช่ พวกเราได้ไปตัดสินใจไปแล้วล่ะ เรื่องต่างสายพันธุ์กับสายพันธุ์เดียวกัน เราก็สามารถที่จะรักกันได้ไม่จะต้องแยกแยะกันเลย
ถูกต้องแล้วล่ะ ดังนั้นหนูลองไปพิจารณาดูนะ ว่าจะตกลงหรือไม่ตกลง
เรื่องนั้น เดี๋ยวหนูจะลองไปตัดสินใจดูนะคะ หนูเข้าใจเลยพวกท่านทั้งสองมากๆเลยนะเพคะ แต่มันหมดปากใจจริงๆอะเพคะ ฉันว่าอยู่แล้วเชียวว่ามันเนี่ยจะต้องต่างสายพัด ในที่สุดฉันก็ได้รู้ร่างที่แท้จริงของเจ้าสักทียายผู้หญิงคนนี้ <laughs> ทีนี้แหละความเป็นอยู่ของพวกเจ้าสองคนจะไม่สงบสุขแน่ๆ
โอ้ยวันนี้เพลียมากๆเลยอะลูกค้าก็เยอะมาทั้งวันเลยกว่าจะได้ปิดร้านก็ดึกพอดีเลยกว่านี้จะนอนนี่ เฮ้ยหายเหนื่อยเลยดีกว่าเฮ้ยนั่นอะไรนั่นน่ะลอยอยู่บนท้องฟ้าเป็นแสงสีแดงซะด้วยอะแสงนั้นคุ้นๆมากๆเลยอะมันเป็นแสงของอะไรอะลอยผ่านไปทางนี้เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นแสงของผีกระสือหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไม่ได้การแล้วแบบนี้เรารีบเข้าบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้ามันเห็นเนี่ยมันต้องจัดการเราแน่นอนเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
ด้วยพลังแห่งข้า ข้าขอใช้พลังทั้งหมด ในสายเลือดแวมไพร์ดำฉันขอ สะกดจิตพระราชาและราชินีในพระราชวังแห่งนี้ ให้กลายเป็นคนที่ อยู่ใต้มือคำสั่งของฉัน และเป็นผู้ทำตามคำสั่งของฉันแต่เพียงผู้เดียว คนนอกที่ไม่เกี่ยวข้อง ท่านจงเกลียดจงชัง และไม่ย รับใครเป็นลูกสะใภ้ นอกจากฉันเพียงผู้เดียว
คู่มันก็คู่มันเถอะใจดีใจดีเถอะแต่ตอนนี้พระราชธิดาของฉันกำลังจะเปลี่ยนผู้คนในพระราชวังนี้ให้กลายเป็นกระสือกัน โดยที่พวกมันสองตัวเนี่ยจะตั้งตัวกันไม่ทันเลยล่ะฉันอยากเห็นจริงๆว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอาเพศอะไรขึ้นบ้างนะ ทำไมกันน่ะ ทำไมฉันถึงควบคุมตัวเองไม่ได้เลยอะทั้งที่เมื่อคืนฉันก็พยายามแล้วนะ เหมือนเชื้อมัน กำลังเติบโตขึ้นแล้วก็ควบคุมฉันอยู่อะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่อยากเป็นปีศาจเรื่องนี้แล้วอะ ฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้มันทรมานเหลือเกิน อันนาลูกแม่มาแล้ว เป็นไงบ้างเนี่ยโธ่ ลูกควบคุมตัวเองไม่ได้เลยอย่างนั้นหรอ ไม่ต้องห่วงนะ แม่กำลังหาวิธีให้อยู่ แต่มันอาจจะนานหน่อย นี่ถ้าคนในปราสาทรู้เขาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
แม่คะหนูจะทำยังไงดีคะ หนูควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆเลยอะมันมี วิธีอะไรบ้างที่จะพอรักษาให้หนูหายเป็นกระสือได้บ้างไหมคะ หนูไม่อยากเป็นแล้วค่ะ ทุกคืนที่หนูถอดหัวมันช่างทรมานเหลือเกิน มันหิวโหยมัน แต่หนูพยายามคุมแล้วนะคะ มันไม่ได้เลยจริงๆอะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรับในสิ่งที่หนูเป็นได้ แต่หนูก็ไม่มั่นใจอยู่ดี
เธออันนาฉันน่าสงสารเธอจริงๆเลย แม่ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอะแม่หาทุกวิถีทางแล้ว แต่มันไม่มีทางแก้เลย มันมีวิธีเดียวอะนั่นก็คือ ทำลายร่างของคนนั้นไปเลย แล้วก็หนูก็ต้องตายนะสิ แต่ว่าแม่ทำไม่ได้จริงๆหรอกนะ ได้ค่ะหนูจะรอนะคะแม่กำลังหาวิธีให้อยู่
ยังไงก็อดทนไปสักแป๊บนะ
อันนา แล้วก็คุณกวินตา ผมมีเรื่องจะมาบอก แต่ตั้งใจฟังดีๆนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจ ตอนนี้ให้พวกคุณทั้งสองคนเนี่ย
เอ๋มันเกิดอะไรขึ้นหรอ บอกมาได้เลย ไม่ต้องกลัว พวกเราจะตั้งใจฟัง
คือตอนนี้ผู้คนในปราสาทต่างเปลี่ยนไปกันหมดเลยเมื่อวานยังดีๆอยู่ไม่รู้ว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนในปราสาทถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กันได้ยังไงอะแล้วที่นายหมายถึงพระราชาและก็พระราชินีใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ท่านแม่แล้วก็เสด็จพ่อเนี่ยทรงเปลี่ยนไปอย่างมากเลยเมื่อวานตั้งใจดีแต่ตอนนี้ใจร้ายไปหมดเลยหน้ามือเป็นหลังมือหมดเลยตอนนี้ให้พวกเธอทั้งสองเนี่ยรีบหนีไปโดยด่วนเลยนะทั้งคุณกวินแล้วก็อันนาด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเราต้องหนีด้วยล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ฉันหกไปหมดแล้วนะเนี่ย
นั่นสิ
ที่ผมบอกว่าให้คุณนากวินตาแล้วก็อันนาหนีไปเนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้เสด็จแม่ของผมกำลังเสด็จขึ้นมานำตัวของคุณทั้งสองเนี่ยไปประหาร
ฮะ อะไรนะ ประหารเลยเหรอ?